ไปดูเออเดี๋ยวนะไปดูวัดพี่วัดตุ่นอีกอันหนึ่งดวงตาไปรษณียากร slash บอส slash หลวงประดิษฐ์ อ่าดูภาพอันนี้ดิพี่เขาแบบโหพี่วัดนี่แกสุดยอดจริงนะพี่เป็นทั้งสถาปนิกและ cartoonist ค่ะ มันคงเป็นความรักและก็ question mark อ่าดูภาพที่หนึ่งนะแต่ดูภาพที่หนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งซบไหล่ผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมเขากอดกันแต่มือผู้ชายไปจับมือผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเกาะขาผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็ถัดมา ถัดมา ถัดมาไอ้นี่ก็ยังเกาะอยู่ใช่ไหมเกาะจนอะไรอ่ะ เกาะจน พรุงพรังเหรอ อ่า แล้วก็ ถัดมาอีก ถัดมาอีกไอ้นี่ ผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้หญิงแล้วผู้ชายแล้วเขาก็ยังคงจับมือกันอยู่ต่อไป แปลว่าอะไรวะ
อืม อืม
<laughs> พอพอพอหลุดจากเรื่องการเมืองเราไม่เข้าใจ
งงแล้วนะ <laughs> เอาไม่ไป
พี่วัดเล่าให้ฟังหน่อยยังไงนะน้องคิว
อินนะ
ในซุปอธิบายสิฟรีเอ้ย
อันซ้ายก็ซ้ายสุดก็สแตมป์ไงพี่ เคสสแตมป์อ่ะ
อ๋อ
ซ้ายสุดคือสแตม
ดวงตาไปรษณียากรไงสแตมป์
อ๋อ
อ๋อโอ้ยตุ๊บนี่เป็นยอดจริงๆเลยวะ เออเออเออ
อันขวาสุดก็ ก็
ล่าสุด
ล่าล่าสุด
ซ้ายสุดคือเคสสแตม
นะ อ่า
นะตามตามตามชื่อเลย
อ่าสแตม
ดวงตา
อันกลางคือบอส
อ่าตรงกลาง
บอสลำใหญ่
บอสไหนนะ
บอสลำไย
บอส แดนเซอร์ครับ
แดนเซอร์
อ่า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 นี่ไงคุกเข่าคุกเข่าเออ
อ๋อบอสลำไยอ๋อบอสลำไยอ๋อใช่ใช่นะผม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 ดูผมผมหยิกหยิกผม
อ่า
อ่าอ่าอ่า
หยิกหยิกอ่า
เนี่ยพี่อ่ะ
อ่า
อ่าอันสุดท้ายหลวงประดิษฐ์อ๋อโตโน่
อ่า
บอสถอดเสื้อเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อ
ผู้ชายขวาสุดมันถอดเสื้อไง
โอ้หลายวันนี้มันเก่งเลย <laughs> ตั้งมองตั้งนานเรานึกว่า
เออพี่เก่งไหม ไม่
เรานึกว่าแบบเป็นเคสเดียวกันนะแต่ละแต่ละ
เออ ดวงตาไปรษณียากร
แล้วเขาก็เลยเขียนวันที่ไว้ไงพี่เคสนี้วันที่นี้เคสนี้
อ๋อยี่สิบแปด
โอ้นี่นี่นี่ก็สังเกตดี
ยี่สิบเอ็ด slash หนึ่งหกแปด เจ็ด slash สามหกแปดอ๋อยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่ง เจ็ดเดือนสาม สิบเจ็ดเดือนสี่มันคงเป็นความรักหรือยังไง
เออ
อ๋ออันนี้คือสแตม อ๋อสแตมอ่าสแตมแล้วก็ลำไยลำไยแล้วก็มาโตโน่อ
อืมอืมื
มโหพี่ลึกอ่ะ <laughs> พี่วัดหนูชมพี่เก่งจริงๆ พี่ลึกจริงๆดวงตาไปรษณียากรบอสหลวงประดิษฐ์มันคงเป็นความรัก
อ๋อดวงตาไปรษณียากรเออสแตม
สแตม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่บอกพี่ก้องเพิ่งรู้เว้ย <laughs> เออว่ะ เออเราก็